ครูป๊อปตสป อาหาร5หมู่อาหาร5หมู่ หมู่1โปรตีนหมู่1โปรตีน เนื้อนมไข่ถั่วเนื้อนมไข่ถั่ว ซ่อมแซมร่างกายเติบโตได้ดี คาร์โบไฮเดรตนั่นคือหมู่2ข้าวแป้งน้ำตาลและมีเผือกมัน ให้พลังงานอบอุ่นร่างกาย หมู่3เกลือแร่หมู่3เกลือแร่ พืชผักต่างๆต้องกินหลากสี ทำให้ร่างกายขับถ่ายได้ดี เชื้อโรคมากมีไม่กล้าเข้ามา ต่อไปหมู่4คือวิตามิน ผลไม้มากมีเลือกกินเลือกทาน ช่วยให้ผิวพรรณนั้นดูสดใส และก็ทำให้ปากฟันดูดี สุดท้ายหมู่5สุดท้ายหมู่5ไขมันด้านหนาควรรับประทาน ให้พลังงานอบอุ่นร่างกาย เด็กไทยยุคใหม่เด็กไทยยุคใหม่ บำรุงร่างกายทานครบ5หมู่ อย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ